สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายเนี่ยจะเป็นชุดของ สอง ตัวล่างนะครับ นิเคบ่าย จีนบ่าย ฮั่งบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายเลขของวันวันพุธคือเลขสี่ สี่สิบหกนะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สี่สิบหกบวกยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบ นะครับ สี่สิบหกลบยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบสอง นะครับ คือกดตั้งแต่ สอง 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 สาม ไล่ไปถึง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ไล่ไปถึง หก แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่อย่าตัดแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำแบบนี้นะครับ ก็หุ้นรอบบ่ายมาถูกนิเคครับ ก็ถูกนิเคไปนิเคบ่ายล่าง สองหก นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละหกร้อยบาททักมาได้ทั้งปีนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ